สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Pontos S Diver เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา Pontos S นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆ เป็นนาฬิกาที่เคยมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยที่ทางแบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ยก็เรียกว่าเอากลับมาทำใหม่ แล้วก็ปรับปรุงหลาย ๆ อย่างให้มันดูดีขึ้น แล้วก็เข้ากับยุคสมัยในการใช้งานปัจจุบันมากขึ้นนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปนะครับในปี 2013 นะประมาณ 10 ปีที่แล้วเลยนะครับ Maurice Lacroix เนี่ยก็มีการเปิดตัวนาฬิกาดำน้ำ Pontos S ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางแบรนด์ก็ยังไม่ได้มีการทำตลาดนาฬิการุ่น Maurice Lacroix Icon นะ ซึ่ง Maurice Lacroix ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำนาฬิกาแต่ละเรือนมาค่อนข้างจะจริงจังนะครับ เวลาทำ masterpiece เนี่ยก็เน้นแบบอลังการใช่ไหมครับ เน้นตัวเครื่องนู่นนี่นั่น คือมีความซีเรียสในเรื่องนาฬิกามากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็จะได้กลุ่มตลาดคนที่ต้องการความจริงจังบนนาฬิกา ต้องการสเปคขั้นสูง ก็คือคนที่มีความ hardcore ในเรื่องของสเปคประมาณหนึ่งอะซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ย Pontos S Diver ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่สเปคค่อนข้างจะมีความอลังการพอสมควรนะครับ สเปคการกันน้ำกันได้ 600 เมตรนะ ก็คือลึกมากๆ เทียบเท่าแบบ professional diver เลย แล้วก็มีพวก helium valve ด้วย ซึ่งก็สามารถใช้งานดำน้ำในที่ลึกมากๆ หรือว่าสำหรับคนที่เป็นคนทำงานใต้น้ำอ่ะจะเอาไปแบบเข้า chamber เป็นถังพักที่มันมีก๊าซฮีเลียมอยู่อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้เรือนนั้นได้เลยนะครับ แต่แน่นอนด้วยความที่มันมีสเปคสูงขนาดนั้นน่ะตัวเรือนมันก็เลยค่อนข้างจะใหญ่ประมาณหนึ่งก็คือความหนาเนี่ยประมาณสัก 15 มิลเลยนะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ย 43 มิล ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ Maurice Lacroix ในยุคก่อนอ่ะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะนะครับ ก็คือขนาดที่มันใหญ่เกินไป มันอาจจะใหญ่เกินสำหรับคนที่จะเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าคนที่อยากได้นาฬิกาใส่ใช้งานทั่วๆไปอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย Maurice Lacroix อาจจะไม่ได้เน้นกลุ่มนี้เลย ซึ่งพอเปิดตัวไปสักพักหนึ่งนะครับ ผ่านไปหลายปี ทางแบรนด์ก็มีการเลิกผลิตเรือนนี้ไป ซึ่งช่วงที่เลิกผลิตอ่ะมันก็คือช่วงที่มีการเปิดตัวทำการตลาด Maurice Lacroix Icon นั่นเองนะครับคือในงานเปิดตัวนาฬิการุ่นนี้นะ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับ CEO ของทาง Maurice Lacroix นะ คุณสเตฟานเขาเล่าให้ฟังว่าในตอนที่เขากำลังจะทำไอคอนขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นน่ะเขาแบบอยากให้ทุกคนในบริษัทมาโฟกัสที่ไอคอนแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าตัวไอคอนเนี่ยมันคือตัวปลายหอกนะครับที่จะเป็นตัวสำคัญแล้วก็บุกตลาดได้ดีมากๆ โปรเจกต์อื่นๆที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็เรียกว่าอะไรที่ยังไม่ได้เน้นอ่ะก็พับไปก่อนเลยนะครับ ซึ่ง Pontos S Diver ซึ่งเป็นนาฬิกาดำน้ำเวอร์ชั่นจริงจังระดับ Professional ในตอนนั้น ก็เลยเหมือนมีการถูกเลิกผลิตไปก่อนนะครับ เรียกว่าทุ่มกำลังคนทั้งหมดเนี่ยไปทำตัวไอคอนนั่นเอง ซึ่งแน่นอนปัจจุบันเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวไอคอนเนี่ยมันมีความโด่งดังแล้วก็มันฮิตติดตลาดไปแล้วนะครับ ดังนั้นมันก็มีคนเริ่มเรียกร้องแล้วว่า เอ้ย อยากได้ Pontos S Diver กลับมาบ้างนะครับ มีแฟนๆ สมัยก่อนที่ชื่นชอบนาฬิการุ่นนี้อยู่ อยากจะได้เรือนนี้กลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบมันอาจจะ mass มากขึ้นใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้น ก็เรียกร้องไปทางบริษัท ซึ่งทาง Maurice Lacroix เองก็โอเคเห็นแล้วว่าตอนนี้ไอคอนเราก็เรียกว่าหายห่วงละ มันไปได้ดีไปได้ไกลละ ก็เลยมีการเอา Pontos S Diver เนี่ย comeback กลับมาตามการเรียกร้องนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะว่าทำไมถึงมีการเอากลับมาเปิดตัวใหม่ในช่วงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลง detail ที่นาฬิกากันเลยนะครับว่าเรือนนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อันดับแรกมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นนะว่ามันเป็นหน้าปัดที่มี texture ด้านในประมาณหนึ่งนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่เพื่อนๆต้องสังเกตกันก่อนนะครับ เพราะว่านาฬิกา Pontos S ที่มันออกมาเนี่ยในชุดนี้นะครับมันจะมีหน้าขาวแล้วก็หน้าดำใช่ไหมครับ แล้วก็มีหน้าน้ำเงินด้วยที่เป็นตัวบรอนซ์นะ ซึ่งตัวหน้าสีดำกับหน้าสีขาวเนี่ยมันต่างกันประมาณหนึ่งนะ คือตัวหน้าดำอะ texture มันจะขรุขระดู Sport เลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหน้าขาวเนี่ย texture มันจะเป็นสีขาวเรียบๆไม่มีลายแบบนี้นะครับ ดังนั้น feeling จะต่างกันเยอะประมาณหนึ่งเลย ก็คือว่าง่ายๆหน้าดำเนี่ยจะดูลุยทะมัดทะแมงกว่าเยอะนะครับ แต่หน้าขาวเนี่ยจะมาแนวคุณหนูคุณหนูใส่แบบสีนวลๆเรียบร้อยเรียบร้อยเลยประมาณแบบนี้ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เพื่อนๆต้องดูกันก่อนว่าเราชอบแบบไหนนะ ซึ่งถ้าเกิดถามผมเลยเอาจริงๆนะนาฬิกาดำน้ำอ่ะมันก็น่าจะเหมาะกับหน้าตาประมาณอย่างเงี้ยนะครับที่มันดูลุยๆดู sport sport หน่อย เพราะมันก็เป็นนาฬิกาที่เน้นใช้งานกับกิจกรรมที่มันค่อนข้างจะ extreme ประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็เป็นจุดแรกที่มีความแตกต่างกันนะระหว่างตัวหน้าสีขาวกับหน้าสีดำ ซึ่งรายละเอียดตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆย้อนกลับไปดู Maurice Lacroix Pontos S Diver รุ่นเก่านะครับ จะเห็นว่าหน้าตามันแทบไม่ต่างกันเลย เรียกว่ายกมาเกือบจะทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่มันจะเพิ่มมาจริงๆอ่ะจะเป็นพวก marker index ต่างๆนะ อย่างเช่นตัวขอบ bezel เนี่ยเดิมทีมันจะมีแค่สเกลด้านนอกเนี่ยนะครับเป็นเลขทั่วไป มันจะไม่มีขีดย่อยแบบนี้ อันเนี้ยก็เรียกว่าเติมขีดหลัก marker ย่อยมาให้ด้วยนะครับเพื่อให้อ่านค่าได้ง่ายขึ้น โดยที่สเกลต่างๆนานาเนี่ยสังเกตดูนะว่ามันก็จะเป็น lume มาให้ทุกส่วนเลยนะครับ อย่างตัวเลขตัวขีดนะครับ อย่างตัวขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยก็เป็น lume มาให้นะ อย่างอันเนี้ยผมเอาไฟฉายแสง UV มาส่องก็เห็นขึ้นมาชัดเจนนะครับว่าเคลือบ Super-LumiNova มาให้ด้วย ดังนั้นเวลาเข้าที่มืดเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเรืองแสงขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ซึ่งก็เป็นสไตล์นาฬิกาดำน้ำอยู่ละ เวลาลงน้ำมันก็จะมืดๆหน่อย มันก็จะต้องใช้งานอะไรพวกนี้เยอะประมาณหนึ่งนะ ส่วนต่อมาคือเรื่องดีไซน์ของตัว bezel ด้านในนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาดำน้ำมันจะแบ่งเป็นดำน้ำ2ประเภทหลักๆนะ อย่างแรกเลยคือเป็น diver ทั่วไปเลยนะครับ ขอบ bezel เนี่ยส่วนมากอยู่ด้านนอก แล้วก็สามารถหมุนได้เลย ซึ่งมันก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นแบบ inner bezel ก็คือขอบ bezel มันจะไปอยู่ในหน้าปัดแทน ก็คืออยู่ข้างในกระจกเลย ดังนั้นเราจะไม่สามารถใช้นิ้วเราอะหมุน bezel ได้จากภายนอกนะครับ เราต้องใช้เม็ดมะยมด้านขวาบนตรงนี้ในการหมุนขอบ bezel ด้านในนะ ซึ่งเม็ดมะยมตรงนี้มันจะเป็นแบบ screw down crown ด้วยนะ ก็คือต้องคลายออกมาก่อนนะครับ พอเราคลายมาเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะมีจังหวะที่เม็ดมะยมเด้งออกมา ซึ่งพอมันเด้งเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถหมุนได้เลยนะครับว่าเราจะให้ขอบ bezel เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งลักษณะสไตล์แบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น compressor style นะครับก็คือเป็นสไตล์ที่แบบนักดำน้ำจะใช้เอาไว้จับเวลาดูว่าจะต้องทำการ decompression หรือว่าจะต้องอยู่ในใต้ผิวน้ำเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคือลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกันไปโดย detail นิดนึงแต่ถ้าเกิดเอาโดยแบบทั่วๆไปอ่ะมันก็สามารถใช้จับเวลาได้เหมือนกันไม่ยากมากนะครับเวลาจะจับเวลาง่ายๆเลยนะครับก็คือเนี่ยเพื่อนๆสามารถหมุนตัวขอบเนี่ยเข้าไปตรงที่เข็มนาทีใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ snap กลับเข้าไปแบบนี้แล้วก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มการกันน้ำได้มากขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราสามารถดูได้ว่าเข็มนาทีเนี่ยมันกวาดตามไปที่เข็มด้านนอกนานเท่าไหร่นะครับมันก็จะเดินไปตามปกตินั่นแหละแต่เราก็เอาไว้ดูสเกลด้านนอกแทนก็เป็นการจับเวลาประมาณนี้ซึ่งจุดหนึ่งที่หลายๆคนมีความสงสัยนะครับก็คือพอมันเป็นเม็ดมะยมแบบขันเกลียวแบบนี้แล้วเราจะสามารถหมุนปรับเวลาใต้น้ำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในการดำน้ำทั่วไปมันหมุนได้อยู่ละเพราะว่าเราอยู่ในน้ำมันก็จับด้านนอกแล้วก็หมุนหมุนเอาน้ำมันไม่เข้าอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราเกลียวออกมาแบบนี้มันจะมีจังหวะที่ตัวเม็ดมะยมมันไม่ได้มีการล็อกเข้าไปด้านในมันก็จะเกิดคำถามเลยว่าเอ๊ะอย่างนี้น้ำจะเข้าตรงนี้ไหมนะครับอันนี้ทางแบรนด์ตอบมาว่าใช้งานได้เลยนะครับก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเกลียวเม็ดมะยมเข้าไปตลอดเวลานะซึ่งตรงนี้หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าอันนี้เป็นดีไซน์อย่างหนึ่งของ Maurice Lacroix อยู่แล้วนะครับคือเราสามารถใช้นาฬิกาแทบจะทุกเรือนของ Maurice Lacroix เลยโดยที่ไม่ต้องขันเกลียวเม็ดมะยมเข้าไปคือแบบไม่ต้อง screw down crown ลงไปแล้วเราก็จะยังได้สเปคการกันน้ำระดับเดิมอยู่นะครับอันนี้เป็นการออกแบบที่ดีมากๆนะก็คือทำให้เราอุ่นใจในการใช้งานได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดถามผมนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้งานจริงๆเพื่อความชัวร์นะเราก็หมุนเกลียวเข้าไปดีกว่านะครับคือโดยสเปคมันกันได้นะครับแต่ว่ายังไงการขันเกลียวเข้าไปแน่นๆอย่างเงี้ยมันป้องกันน้ำเข้าได้ดีมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพื่อความชัวร์ก็หมุนไปเถอะนะครับน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะส่วนเม็ดมะยมอันหลักของนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับด้านขวาตรงนี้ซึ่งก็หมุนใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับอันบนนี่คือใช้งานง่ายมากเพราะว่ามันมีการยื่นออกมาเยอะมากนะครับก็คือแบบหยิบจับได้สะดวกมากส่วนอันล่างเนี่ยก็จะมีความแบบชิดๆตัวเรือนเข้าไปหน่อยแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเกลียวออกมาแบบนี้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมุนขึ้นนะครับเป็นการหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยแล้วก็ดึงออกมาทีนึงนะครับเป็นการหมุนตั้งช่องวันที่ด้านล่างดึงมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใช้งานเสร็จก็เกลียวกลับเข้าไปให้เรียบร้อยนะถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้แต่ผมก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เวลาเราลืมขันเกลียวแล้วเราเอาไปโดนน้ำมันจะมีความกังวลนิดนึงนะอันนี้ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับส่วนต่อมาที่เรือนนี้ปรับปรุงได้ดีขึ้นเยอะนะคือเรื่องของ sizing นะคือเรือนเดิมเนี่ยมันประมาณ43มิลใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเขาปรับลงมาละเหลือประมาณ42มิลความหนาเนี่ยลงไปหลายมิลเหมือนกันนะอยู่ประมาณ 13.2 13.3 แล้วส่วน lug to lug จะอยู่ที่ประมาณ50มิลนะครับแต่ว่าเรือนนี้แน่นอนว่าพอมากับสายยางนะ lug to lug จริงๆจะมีความกลางขึ้นอีกประมาณหนึ่งจะกลายเป็นประมาณสัก 53 มิลกว่าๆละ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดโชว์เครื่องอะไรมานะครับ ซึ่งตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยด้านในมันก็คือ ML115 นะ เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Maurice Lacroix Aikon เลยนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าอะไรที่เราคุ้นเคยเป็นไอคอนเนี่ยเรื่องความเที่ยงตรงวันหนึ่งการใช้งานทั่วๆไปก็มาตรฐานเดียวกันทุกอย่างนะ แล้วก็เดิมที Pontos S Diver รุ่นเก่าเนี่ยฝาหลังจะเป็นแบบขันเกลียวนะ จะไม่มีน็อตมานะครับ แต่อันเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบน็อตแบบนี้แล้ว ซึ่งก็ยังสามารถกันน้ำได้ 300 เมตรอยู่นะ ถือว่าค่อนข้างจะกันน้ำได้ดีมากนะครับ แล้วก็มันจะได้กลิ่นอายในการดำน้ำมากขึ้นด้วยอ่ะ คือพอเป็นน็อตเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาที่มันคล้ายๆกับพวกหน้าต่างเรือดำน้ำหน้าต่างเรือสมัยก่อนอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ก็ล้อไปกับการเป็นนาฬิกาดำน้ำได้ดีเลย ส่วนตัวเรือนคุณภาพการผลิตการขัดเงาถือว่าดีมากนะครับ ส่วนที่เป็นการเชื่อมต่อขัดเงาขัดด้านเนี่ยอยากให้ดูมากนะ คือมีความคมอ่ะ แล้วก็การลบเหลี่ยมมุมการหักมุมนี่คือทำมาได้แบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยนะ เวลาจับดูนี่เหลี่ยมสันมันชัดเจนดีมากนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลย แล้วก็สังเกตดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสายก่อนเลย สายเนี่ยเป็นสายยางนะครับ แล้วก็ลักษณะสายเนี่ยตรงนี้มันจะวิ่งล้อกันมากับตัวเรือนเลยอะทำให้เวลาเรามองจากด้านบนน่ะเราจะเห็นว่าตัวสายกับตัวเรือนมันต่อเนื่องกันมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ที่ผมว่าทำได้ดีมากนะ คือด้วยความที่มันมีบ่าตรงรับตรงนี้สายมันก็ต้องแบบมาในทรงแบบนี้มันถึงจะเข้ากันได้ดีนะครับ ดังนั้นเวลาเรามองจากด้านข้างอ่ะเราจะเห็นว่าสายนี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรือนได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นสไตล์ Integrate Bracelet ได้เลยนะ อันนี้ทำมาได้ดีมากจริงๆนะ ส่วนของสาย แล้วก็ตัวสายสังเกตดูว่าเขาจะเลิกใช้งานไอตัวที่มันเป็นโลโก้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการใช้การปั๊มลายอย่างเงี้ยลงไปนะ เป็นยี่ห้อ Maurice Lacroix ลงไปบนสายเลย buckle ก็ค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ หน้าตาสายก็ประมาณนี้นะ วัสดุดีนะ เป็นยางที่มีความหนืดๆหน่อยนะครับ ไม่ได้นิ่มเหมือนซิลิโคนนะ ซึ่งอันนี้ระยะยาวเนี่ยใช้งานได้ดีกว่า แล้วก็ทนทานกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งสายยางก็เจาะรูมาให้เยอะมากนะ อันนี้ก็น่าจะเผื่อคนที่แบบเอาไปดำน้ำใส่กับ wetsuit ที่มีความหนาอะไรประมาณนี้นะ ส่วนน้ำหนักของเรือนนี้เนี่ยชั่งออกมาก็จะอยู่ที่ 124 กรัมนะครับ โอเค มาขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมใส่รูสุดท้ายเนี่ยได้พอดีเป๊ะเลยนะ ซึ่งมันก็จะเริ่มมีความเสี่ยงละสำหรับคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมนะครับ คือถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆนะ ข้อมือที่จะใส่แล้วแบบสวยแบบโอเคอ่ะ น่าจะ 6 นิ้วเป็นต้นไป เพราะว่า 5.5 นิ้วเนี่ยเวลาขึ้นข้อก็ออกมาประมาณอย่างเงี้ย มันใส่ได้นะครับ แล้วก็มันดูไม่ได้กางอะไรมากนะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าสายเนี่ยมันหักลงมาได้ตรงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบขลุกขลักอยู่นิดนึง คือยังไม่ได้แบบ perfect fit ผมยังสัมผัสได้ถึงความโยกอยู่นิดหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดข้อมือ 5.5 เป๊ะจริงๆอ่ะ มันก็จะแบบมีความรู้สึกว่ามันหลวมๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะ แต่เป็นความหลวมที่ใส่ได้นะ อันนี้ต้องแยกกันก่อนว่าโอเค มันจะไม่ได้มาแนวรัดข้อมือจนรู้สึกอ่ะ แต่ว่ามันจะมีสเปซให้มันพอขยับได้บ้าง ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะชอบนะครับ เห็นหลายๆคนใส่นาฬิกาแบบหลวมๆนิดนึง มันก็จะทำให้ข้อมือเรามีความคลายอ่ะ แล้วก็เวลามันเปียกเหงื่อเปียกน้ำอะไรเงี้ย มันจะไม่อึดอัดเท่าไหร่ แล้วก็มันเป็นการเผื่อด้วยเวลาเราออกแดดหรือว่า เราอยู่ในสถานที่ที่ข้อมือเราขยายข้อมือเราบวมขึ้นนิดนึงมันก็จะสามารถใส่ได้ดีขึ้นแล้วก็กระชับมากขึ้นนะครับอย่างอันเนี้ยส่วนหนึ่งเพราะว่าผมอยู่ในห้องแอร์ด้วยตอนเช้าผมยังไม่ได้ออกแรงข้อมืออะไรเยอะด้วยมันก็อาจจะข้อมือหดๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มแบบจับของหนักๆละหรือว่ามีการยกกระเป๋าอะไรขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยโอเคละนะครับก็จะใส่ได้แบบ fitting ดีขึ้นดังนั้นโดยสรุปเลย 5.5 นิ้วเนี่ยใส่สายยางได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้แนะนำใส่สวยๆนะผมว่าสัก 6 นิ้วถ้วนนะครับมันจะขยับมาเป็นรูที่ 2 รูที่ 3 มันน่าจะโอเคกว่าประมาณหนึ่งอันนี้ก็เอามาให้ดูนะ feeling การอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วประมาณนี้เลยก็ถือว่าใส่ได้แล้วก็หน้าตาดีมากๆบนข้อมือนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมชอบของซีรีส์นี้นะเขาจะมีสายแถมให้อ่ะ3เส้นนะครับก็คือรวมเส้นนี้ด้วยนะอันนี้1แล้วก็มีอีก2เส้นซึ่งแต่ละเส้นเนี่ยพอจะเปลี่ยนปั๊บนะนาฬิกามันเปลี่ยนหน้าตาไปแบบโหคนละเรื่องเลยนะครับเอาอย่างสายส้มเนี่ยแน่นอนว่าสายส้มได้กลิ่นอายความ Sport ความสนุกความลุยมากๆนะใครที่แบบอยากได้นาฬิกาดำน้ำที่หน้าตาเด่นๆหน่อยแล้วก็สายอ่ะมัน match กับตัวหน้าปัดด้านในเรื่องคู่สีเรื่องโทนอย่างเงี้ยสายส้มนี่คือดีมากๆนะครับใส่ปั๊บนี่คือเห็นมาแต่ไกลเลยแล้วก็มันเป็นสีส้มที่มันเข้ากับหน้าปัดเลยนะคือสายส้มเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่สีที่เข้ากับนาฬิกาได้ทุกทรงทุกเรือนนะครับแต่ว่าเรือนนี้ต้องบอกว่าเข้ามากนะครับเพราะว่าด้วยดีไซน์ของตัว lug ด้วยตัวเคสที่แบบมันล้อไปกับสายแบบนี้ด้วยแล้วก็ด้านในของตัวนาฬิกาเนี่ยมันมีการเล่นสีส้มอยู่แล้วด้วยก็เลยยิ่งดูดีไปกันใหญ่เลยอันนี้ถือว่าเป็นคู่สายแรกที่แบบผมชอบมากนะซึ่งเอาจริงผมก็น่าจะใส่สายสีส้มบ่อยที่สุดนะครับเพราะว่าก็ไหนๆจะมาทางนี้แล้วก็ลุยๆไปเลยแต่แน่นอนสำหรับคนที่อยากจะได้ feeling ที่มันดูแบบทางการขึ้นมาหน่อยนะครับอยากจะใส่ไปออฟฟิศอยากจะใส่ไปคุยงานหรือว่างานแบบกลางคืนอย่างเงี้ยที่มันไม่เด่นมากสายส้มนี่ก็อาจจะเด่นเกินเบอร์ไปนิดนึงนะครับเขาก็มีสายสีดำมาให้ด้วยนะเอามาเปลี่ยนได้เลยซึ่งสายสีดำเนี่ยมีมาให้2แบบนะคือสายแบบเป็นผ้าแบบนี้นะครับแล้วก็สายยางเหมือนสายส้มอะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีดำแทนซึ่งเดี๋ยวผมลองสายสีดำให้ดูก่อนนะครับการถอดการใส่ก็ง่ายมากนะครับเขาจะมี Quick Release มาให้ตรงนี้นะก็อย่างเงี้ยสไลด์เข้าไปอ่ะแล้วก็ขยับนิดนึงให้มันลงล็อกเนี่ยแกลกเรียบร้อยละนะครับล็อกเรียบร้อยแล้วนี่อยู่กับสายสีดำออกมาประมาณแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยคนละ feel กับเมื่อกี้เลยนะครับคือเมื่อกี้ก็จะแนวแบบเด่นๆหน่อยอะเตะตาเลยอะแต่อันนี้ก็จะดูมีความเรียบร้อยมีความคุมโทนมากขึ้นนะครับก็ยัง Sport อยู่นะแต่ว่าเป็น Sport ที่แบบมันใส่ได้ง่ายขึ้นอีกประมาณนึงอ่ะออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมพูดเรื่องกระจกไปนะครับตัวกระจกเป็น sapphire crystal นะแล้วก็สังเกตดูนะครับมีการเคลือบสารตัดแสงมาประมาณหนึ่งนะสังเกตได้จากการที่เวลาผมหมุนนาฬิกาไปเจอพวกแสงแดดอย่างเงี้ยปกติถ้าเกิดนาฬิกามันไม่ได้เคลือบสารแบบพวกตัดแสงสะท้อนเลยอ่ะมันจะสะท้อนสีขาวเลยแต่อันเนี้ยมันก็จะติดน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับซึ่งก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่ด้วยความที่ทรงกระจกมันมีความโดมมาแบบนี้นะครับดังนั้นมันก็ยังจะสะท้อนแสงอยู่บ้างนะซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยชอบแสงสะท้อนแบบนี้หน้าสีขาวจะช่วยได้ดีกว่านะครับก็จะป้องกันพวกแสงนี้ได้ดีขึ้นนะอันนี้ก็จะเห็นอย่างเงี้ยเป็นเงาเห็นมือผมสะท้อนในหน้าปัดอยู่บ้าง ไม่ได้ตัดได้เคลียร์เกลี้ยงซะทีเดียว แต่ก็ถือว่ามีความพยายามที่จะเคลือบตัวสารมาช่วยแล้วประมาณหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะใช้งานได้ดีเลย ส่วนสีดำอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูเลยนะว่าเพื่อนๆชอบทางไหนนะครับ จริงๆมันไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ เพราะว่าเขาให้มาหมดอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็แค่เอาไปสับเปลี่ยนการใช้งานตามแต่ที่เราต้องการนะ คือถ้าเกิดอยากจะไปออฟฟิศหรือว่าไปในที่ที่แบบเราไม่ได้อยากจะเด่นบนข้อมือมากอะผมว่าสายดำเนี่ย safe สุดใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนในที่ที่เราจะต้องเจอผู้คนเยอะๆอ่ะผมว่าอันนี้โอเคเลยนะ แต่ถ้าเกิดจะไปเที่ยวนะครับ อย่างเช่นจะไปทะเล จะไปทำกิจกรรมสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยเอาสายส้มมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนลุคได้เลยนะ ก็จะดูสนุกสนานมีสีสันกับชีวิตมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีให้เรา2 choice อ่ะซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันสายยางนะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการความแบบ casual จริงๆ ความแบบเรียบร้อยจริงๆ สมมุติว่าอาจจะไปคุยงานกับผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าจะไป present งานหน้าห้องหรืออะไรก็ตามที่คนจะมองข้อมือเราได้อะมันก็จะมีสายผ้ามาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสายผ้าเนี่ยก็เป็น texture ที่ทำมาดีนะ แล้วก็มีความบางเบาใส่สบายมากนะครับ ขนาดไซส์ 22 มิลนะ แต่ปัญหาหนึ่งของสายผ้าของ Maurice Lacroix เนี่ยก็จะเป็นเรื่องความยาวนั่นแหละนะครับ คือสายมันก็ยาวอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะ แต่เพื่อนๆลองดูในการเจาะรูของเขานะครับ อันนี้สายส้มนะครับ สังเกตดูว่ามีการเจาะรูมาให้เยอะนะครับ ถ้าเกิดผมเทียบแบบขนาดไซส์กันจริงๆอ่ะ สายยางสีส้มเนี่ยจะมีรูมาเพิ่มขึ้นอีก 2 อัน ถ้าเกิดเทียบความยาวกับสายผ้า ส่วนด้านบนเนี่ยอันนี้ขนาดใกล้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแค่ไม่ต้องใส่ก็รู้แล้วว่าผมอ่ะใส่สายผ้าไม่ได้นะครับ ก็คือขาดรูไปอีกประมาณสัก 2 รูแน่ๆนะ ดังนั้นแน่นอนว่าในการใช้งานปกติผมก็จะไม่ค่อยได้ใส่สายผ้าแน่นอน ดังนั้นอันนี้ก็ต้องดูกันไว้สำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆนะครับ คือถ้าเกิด 5.5 นิ้วเนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนนะตัวสายผ้า เดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่าว่ามันออกมาประมาณไหนนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากใส่สายนี้เนี่ยผมว่าก็ต้องแบบข้อมือ 6.5 นิ้วเป็นต้นไปนะครับ เนี่ยข้อมือผมเหลือแบบเอานิ้วสอดไปได้ 2 นิ้วสบายๆเลย ซึ่งจริงๆสายผ้าเป็นสายที่สวยมากนะ ปกติ Maurice Lacroix ทำสายผ้าได้ดีมากๆนะครับ texture คุณภาพสายนี่มันดีมากเลยอะแล้วก็เวลาอยู่กับนาฬิกาเนี่ยมันจะออกมาอย่างเงี้ย คือเข้ากันมากนะ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันเป็นสีเงินนะครับ แต่ว่าผมแบบไม่ได้ใส่ใช้งานก็เลยยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์สีทองออกนะ จริงๆจะสีเงินเข้ากับตัวเรือนเลย อยู่บนข้อก็ประมาณอย่างเงี้ย เวลาคนมองมาจากด้านนอกก็จะมีความ casual ความสบาย ความสุภาพมากขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง option สำหรับคนที่ข้อมือใหญ่หน่อยแล้วก็อยากจะได้ความภูมิฐาน ความเรียบง่าย ความเรียบร้อยมากขึ้น ตัวสายผ้าก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเค โดยสรุปนะครับสำหรับ Maurice Lacroix Pontos S Diver เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่หน้าตา Look and Feel เนี่ยมีความ unique มากกว่านาฬิกาแบบ standard ทั่วไปในตลาดนะครับ ด้วยสไตล์ที่เป็น Inner Bezel แบบนี้นะครับ แล้วก็สเปคต่างๆนานา ก็ถือว่าตัวท็อปเหมือนกันนะ ใครที่แบบเบื่อเบื่อนาฬิกาดำน้ำที่หน้าตามันแบบเรียกว่าไงดี เหมือนกันซะทุกเรือนเลยในยุคปัจจุบันน่ะ การลองเปลี่ยนมาใช้นาฬิกาดำน้ำสไตล์แบบนี้มันก็ได้ความแปลกใหม่ แล้วก็ได้กลิ่นอายที่มันไม่ค่อยซ้ำใครดีนะครับ ส่วนเรื่องการใส่ใช้งานทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนมากๆเลยนะ ขนาดตัวเรือนความหนาลักษณะสายมันก็ใส่ใช้งานแบบทั่วๆไปเป็น everyday watch ได้แบบสบายๆอ่ะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนาฬิกาดำน้ำที่น่าสนใจในช่วงราคาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ 12,900 บาทนะ ถือว่าเปิดราคามาน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าราคานี้เนี่ยเราได้สาย 3 เส้นนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ สเปคการกันน้ำ300 เมตรเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วเหมือนกัน ถ้าเกิดเอาไปชนกับคู่แข่งในราคาใกล้ๆกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดหลังหักส่วนลดแล้วเนี่ยก็จะยิ่งแบบโอเคขึ้นไปใหญ่เลยอะเรียกว่าราคาเขาจะอยู่ในช่วงแบบ range ใกล้ๆกับพวกไอคอนอะแต่ feeling ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะครับ อันนี้จะมา Sport สุดทางเลย แล้วก็ใช้ดำน้ำใช้ลุยน้ำได้จริงจังด้วย ใครที่อยากได้ feel แบบนี้ก็ลองมาดูเรือนนี้ได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจน่าใช้งานมากนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ